ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรศาลาประชุม หมู่แปดนะตรงบ้านของ บ้านของน้า น้าเรนูน้านู เข้ามาในที่เสียหอก็เป็นลานจอดรถ ลานจอดรถแล้วก็ จะมีทางเข้าไปที่สวน ทางเข้าไปที่สวนก็จะเป็น ต้น ต้นไผ่ ต้นไผ่ จะมีคนมาเที่ยวเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนว่า เออเขาขายอะไรกันข้างใน เขาไปทำอะไรกันข้างในยังไม่รู้เลย ทางเข้าทางออกก็เข้าได้ปกติให้มีการตรวจอะไร ลักษณะของนักท่องเที่ยว ก็จะเป็น ไว้ทำงานนะทำงาน ไม่ค่อยมีเด็ก มาถ่ายรูปกินบรรยากาศกัน ครับ มีจุดลงทะเบียนด้านในเนาะ ทางทางเข้าก็ เดี๋ยวดูพามาดู นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตวัดอุณหภูมิก่อนนะครับ
มากี่ท่านคะ
คนเดียวครับ
คนเดียวนะคะสี่สิบบาทค่ะ
สามสิบห้าจุดสองครับ
เดี๋ยวค่าเข้าสี่สิบบาทครับ
ค่ะ
เดี๋ยวควักตังค์ก่อน
ค่ะ
อืมสี่สิบบาท อย่างนี้ฮะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไอ้ตีผู้ชายอะนะ
อ่ะอันนี้ ดอกไม้ยังไม่ค่อยบานแต่ทางนู้นบานแล้ว อ่ะ อันนี้จะเป็นโซน ของกินเนาะ ของกิน ตรงนี้น่าเปิดคอร์สนวดนะ อืม ไปมาถ่ายรูปกับดอกไม้กัน
อีกไหม ดีมาอีกไหม
อืม ใครอันนี้ของใครรู้คุ้นคุ้น คุ้น
โอ้ขายขนมปังหมดไปหลายรอบเนี่ยอบไม่ทัน
ของกินของกิน ของอร่อยอย่างเงี้ยแหละ
ขนมปังขายดี
อืม อ่ามีประมาณนี้ ที่เขาขายของกันก็ มีแค่นี้ มีโต๊ะตั้งตรงนี้ อืม นี่ก็ ปูเสื่อนั่งกันได้ ร่มไม้ วันนี้แดดไม่แรง แดดร่ม
มันต้องเอาพัดลมน้อยมาเวลาเวลามันร้อนใช่ไหมมันต้องเปิดเป่าข้างในอะ
นู่นร้านใครขับมอเตอร์ไซค์ไปนู่นแล้วนะ อืม นี่ก็จะเป็น อะไร นั่นแหละมาถ่าย ดอกไม้สวย นะดอกไม้สวย นี่ เอาประมาณนี้ นี่มีที่นั่น ที่นั่ง มีก้อนฟางอะไรประมาณนี้กินข้าวกินฟาง เราก็จะมาถ่ายรูปดอกไม้ ถ่ายรูปกับสวนดอกไม้ กำลังสวยงาม สวยงาม อืม เรียกตัวอะไร ตัวอะไรไม่รู้ ห้านาที เห็นงานแล้วเนาะ งานเป็นอยังนี้เลย อืมไอตัวเล็กน่ารัก ประมาณนี้ อืม ก็จะเป็นการปลูกไล่เฉดสีเฉดโทนไปนะ ลูกค้าน่าจะใช้เวลาไม่มาก น่าจะมาแค่เช็คอินถ่ายรูป แต่ก็เป็นกลุ่มลูกค้าที่น่าจะมีกำลังซื้อ กำลังซื้อสูง ฮะดูจากดูจากกลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงอยู่ แต่ประเด็นคือจุดจุด จุดขาย จุดขายเนี่ย ถ้าเราเอาไปวางตรง ตรงโซนที่นั่ง ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ แต่จุดขายของของกินเนี่ยมันจะมีแค่ตรงกำแพง น่าจะเป็นการเที่ยว เที่ยวรอบเมือง คนเข้ามาเลย คนละสี่สิบสี่สิบสี่สิบ ร้อยคนก็สี่พันพันคนก็สี่หมื่น จะได้ตกวันสี่ห้าหมื่นนะ